สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> แบบไม่เห็นหน้านะฮะ นั่งกันอยู่สามคนวันนี้
เสียงอ่อย
วันนี้วันที่ห้ามิถุนายน ถูกปะ
ถูก
Amazon
อืมอเมซอน
นะครับ ผมถามนิดนึงก่อน แต่ข้างหลังเขาดูคลิปมาหลายรอบละ เอาเอาคนใหม่ก่อนที่แบบเพิ่งเพิ่งเขาไม่ได้ดู พอก่อนเริ่มเรียนกับหลังจากที่เราคุยกันเนี่ย ทั้งวันวันเนี้ย ความคิดตอนก่อนมา ว่า Amazon เป็นยังไงกับหลังจากที่เราคุยกันวันนี้ทั้งวัน เปลี่ยนไปไหมความความความรู้สึกกับ Amazon
ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
คือตอนแรกคิดว่า
คิดว่าเอาอะไรก็ได้
อ่า
มันน่าจะยาก
มาขายอะ
กว่านี้
เอ้าซะงั้น
แต่พอมาเรียนปุ๊บรู้สึกว่ามันมันจะง่ายขึ้นหรือเปล่า ต้องไปลองดูแต่คือเห็นเห็นแนวทาง
เออมีงี้ด้วยเว้ย
อืม
รู้สึกมันยากแต่มาง่ายขึ้นอ่ะ
อ่า
แล้วฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้ก็ตอนแรกคิดว่าตอนที่ตอนที่ทำอ่ะตอนที่จะมาทำอ่ะคิดว่าเอาอะไรก็ได้มาขายคิดว่าน่าจะขายได้แต่ในความเป็นจริงอ่ะสินค้ามันเยอะมาก
อ่า อืม
อืมแต่ทีนี้ว่าพอมาเรียนปุ๊บถึงรู้ว่าอ๋อเราต้องเจาะเราต้องเจาะว่าสินค้าตัวไหนน่าจะขายดีแล้วเราก็เอาสินค้าตัวนั้นมาขายดีกว่า
อืม อืม ก็คือหาแนวโน้มก่อนธุรกิจตัวไหนน่าจะ work ใช่ป่ะใช่ป่ะ
หาแนวโน้มใช่ใช่ ที่คนสนใจอ่ะเราเอามาขายดีกว่า
อืม ส่วนข้างหลังนี้ระดับ
ดีกว่าเราคิดเอง
เอฟ บี เอ เรียบร้อยแล้วถูกป่ะแล้วก็ดูคลิปมาเต็มๆแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกเปลี่ยนแปลง
ไม่ค่อยรู้สึกมีอะไรตื่นเต้นกว่าเดิม
<laughs> แต่ตอนดูคลิปครั้งแรกอะ
ก็ก็โอเคสนใจเรื่องการสร้างแบรนด์นะคะ
อ่าโอเคอ่าดูคลิปคุยต่อ สินค้าที่ Amazon จริงๆแล้วอ่ะเป็นสินค้าใกล้ตัวไหม
ใกล้ตัว
ของใช้ของกินของใช้
ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เข้าใจแล้วนะว่าแนวแนวแนวทางสินค้า Amazon เป็นอย่างไรก็เป็นของใกล้ตัวเป็นแมสอะ
อืม
ไม้แขวนเสื้อ <laughs> หรืออะไรก็ได้ที่แบบทุกบ้านใช้อ่ะคิดว่าเฮ้ยอะไรที่แบบมองเราก็มองเหรียญในบ้านเรายังได้ปะ
ได้
จริงๆแก้วเซรามิกก็ยังได้ไหมแต่เล่นลายอันนี้ต้องเล่นเพราะว่าแก้วมันใครใครก็มีอาจจะต้องเล่นลายแบบรักพ่อรักแม่ก็ได้วันพ่อวันแม่อ่าวันพ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนี้อะไรเงี้ย
ยี่สิบเอ็ดหรอไม่ใช่สิบเก้าหรอคะ
ไม่แน่ใจอ่ะเดือนเนี้ยไม่สิบเก้าก็ยี่สิบเอ็ดอ่ะไปเช็คดู
สิบเก้า
เก้าจูนค่ะ
สิบเก้าจูนอ่าโอเค
อ๋อเขาบอกเลยนี่ไง
เอาเหรอสิบเก้าจูนโอเค
อืม
ไม่ได้ดูหน้าเว็บเลยผม
อเมซอน
อ่ะประเด็นก็คือ Amazon เนี่ยการแต่ราคาเดี๋ยวนี้เป็นไงอ่ะคนทำอยู่แล้วบอกเพื่อนหน่อยสินค้าเวลาเราเสิร์ชสินค้าบน Amazon ในแต่ราคาเป็นยังไงครับ
เยอะมาก
แล้วกำไรเหลือไหม
น้อยมาก น่าจะขาดทุนนะคะ ถ้าเกิดลองคำนวณดู
เออแต่ว่าคือเขาเจ้าใหญ่ไงซื้อเยอะส่งเยอะต้นทุนก็เลยเป็นไง
ต่ำ
ต่ำมือใหม่ก็เหนื่อยไหม
ไม่ต้องไปแข่งกับเขา
สู้ไม่ได้เลยอย่างมาม่านี่แค่ค่าส่งเราก็เป็นไงละ
อืม แพงกว่าเขาแล้ว
แพงกว่าแล้วแค่ค่าส่ง
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นการตัดราคาบน Amazon ณ ณ ตอนนี้เนี่ย ในปีนี้เนี่ยโหดไหม
น่าจะโหดขึ้นเรื่อย
เชื่อว่ามือใหม่ที่เริ่มทำแบบไม่รู้อีโนเน่เป็นไง
ๆน่า
จะรอดไหม
น่าจะไม่รอด
ไม่น่ารอด
อืม เราก็เลยหันเหมายังไง
สร้างแบรนด์
สร้างสินค้าของ
ของตัวเอง
ตัวเอง
ตัวเอง พอผมพูดเรื่องการสร้างสินค้าตัวเองเนี่ย แรกๆผมเชื่อว่าทุกคนพอได้ยินอย่างเงี้ย คุณคิดว่าการลงทุนมันเป็นยังไง สูงไหม
ที่แรกตอนที่แรกใช่ไหมคิดว่าสูงสร้างแบรนด์อะ
อ่า ต้องลงทุนประมาณเท่าไหร่คิดว่า ถ้าจะสร้างแบรนด์เลยเนี่ย
บอกเป็นหลักหลายหมื่นเป็นแสนถึงเป็นแสนนะมั้ง
ต้องเป็นต้องเป็นแสนแล้วมั้ง
จริงปะ อืม แต่พอเราคุยกันเนื้อจริงๆแล้วอะ หลักของเราเองจริงๆเนี่ย เราสามารถสร้างในงบประมาณ สองพัน สามพัน ได้ไหม
ได้
ได้
ถ้ารวมตัวสินค้าด้วยอาจจะ สามพัน ถ้าไม่รวมหน่อยก็ประมาณจริงๆพันกว่าๆเอง สองพัน นะ พอได้ฟังอย่างเงี้ย มันทำให้การเริ่มที่จะเริ่มหาสินค้าสร้างแบรนด์ขึ้นมา มันเริ่มง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
แล้วเราเห็นตัวอย่างไหมฮะ สินค้าที่สร้างแบรนด์แล้ว แพคเกจจิ้งดูดี จำนวนสินค้าน้อยกว่า ขายแพงกว่า และขายดีกว่าไหม
ขายดีกว่า
ตามตัวอย่าง ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามุ่งเป้ามาสร้างแบรนด์ไหมช่วงนี้
ใช่
ดีที่สุด เพียงแต่ต้องหาตัวสินค้าให้เจอก่อน ถูกป่ะ แล้วลองลงทุนสร้างแบรนด์เลยดีกว่า keyword สำคัญไหม Amazon
สำคัญ
สำคัญ
การวางสำคัญไหม ตอนนี้ keyword ตรง keyword อ้อมรู้หมดเลยใช่ไหม
รู้
อืม นะฮะ หามาแล้วก็มาใส่ keyword ตรง keyword อ้อม ซึ่งการวิเคราะห์ด้วย การวิเคราะห์ ตอนนี้เราวิเคราะห์หาธุรกิจ Amazon เป็นยัง ว่าตัวไหนน่าจะ work ไม่น่า work
รู้หลักการแล้วเดี๋ยวต้องไปลอง
รู้วิธีนะ
ครับ
มือถือมีประโยชน์มากไหมฮะ กับการทำ Amazon ณ ตอนนี้
มีประโยชน์
มีฮะ ตัวแอป
มากไหม วิเคราะห์ธุรกิจได้ปะ
ได้ได้
หาสินค้าขายดีได้ปะ
ได้
ได้
ติ๊ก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 หมดแล้วภาคเช้า ภาคบ่ายก็เรื่องการลงก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องไปลงลองลงก็ไม่ได้ยากยากอะไรมากมาย การวาง keyword เนี่ยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเหลืออะไร ก็ต้องลองกลับไปลองทำดูถูกปะแต่ว่าต้องใจเย็นนะ Amazon อย่างที่ผมบอกอะเดือนสองเดือนใจเย็นๆนะฮะ แต่บางทีก็มีนะ มนุษย์ที่แบบเดือนแรกขายได้เลยก็มีนะ แต่ ไอ ดี คุณต้อง merchant ก่อน อืม ส่วนใหญ่วันนี้ก็ยัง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 ใหม่อยู่เลย ยังไม่ได้สมัครอยู่เลยนะครับ
งงง
นะ มีอะไรก็ติดต่อได้ เรียนซ้ำได้ ออนไลน์ได้ ถูกปะบางคนก็ดูคลิปไปบ้างแล้ว บางคนยังไม่ดูก็กลับไปดูทวน มาไกลไม่ได้ค่อยมาใช่ไหม ไม่ได้บางมาทีก็ดูคลิปเอาก่อนนะครับ
ไม่ค่อยได้มา
อ่ะถามนิดนึง ข้างหลังฟิลหายไปแล้วพอดูคลิปถามข้างหน้าดีกว่า ถามว่าความรู้สึกดีกว่าความรู้สึกว่าความคาดหวังว่าสิ่งที่จะได้วันนี้ความรู้อะครับความคาดหวังตอนก่อนมาเก้าโมงกับหลังจากจบวันคิดว่ามันได้มากกว่าสิ่งที่คิดหรือน้อยกว่าที่คิด
อืม
อ่า
จริงๆแอบดูคลิปมาบ้างแต่ยังดูไม่จบ
อ่า
อืมก็ดูแต่ตอนแรก
นะครับแต่ก็ ก็ได้มากกว่าความคาดหวังที่ที่คิดว่าเมื่อเช้า
หัวหัวข้อไหนบ้างที่คิดว่าได้มากที่คาดไม่ถึง
จะเป็นเรื่องเอ่อ
ๆชอบเรื่อง keyword
การหา
เรื่อง keyword
อืม
ธุรกิจหา keyword นี่แหละครับ
ฮะ
keyword หลัก
ใช่
keyword รองนี่แหละ
อืม
การ rank ดูว่าสินค้าตัวไหนที่มันในระดับไหนระดับไหนใช่
ขายดี อืมของคุณนะมีไหม
อืมน่าจะเป็นเรื่อง key
เรื่อง key
เรื่องของการขึ้นไปโชว์อันดับต้นๆอย่างเงี้ย
อืมโอเค
การหนีเกาะอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโอเคถามหน่อยอย่างนั้นค่าเรียน สี่พันห้าร้อย อ่าถามว่าโอเคไหมแพงไปถูกไปพอดีอ่าราคาเหมาะสมประมาณเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยบอกผมหน่อย
ก็โอเคนะ
สี่พันห้าร้อย
อืม
คือโอเคก็คือพอดีเลย
ก็โอเคพอดีเพราะถ้าเทียบกับที่อื่นนะ
กำลังดี อืมอย่าไปพูดที่อื่นเลยนะอืม
ดู ดูหมายถึงดูในนี้เฉย
<laughs> เอาฝั่งนู้นนะ
ก็จริงอ่ะถ้าเกิดว่าเหมือนเหมือนเหมือนเราเรียนมหาลัยใช่ไหมครับจบปริญญาตรีสาขาใดสาขาหนึ่งมา
อ่ะฮะ อืม
ทำงานเนี่ยอาจจะสตาร์ทปอตรีก็เงินเดือนหมื่นห้า
อืม อืม
ทั่วไปขึ้นไปใช่ไหมครับก็อยู่ประมาณหมื่นห้าประมาณนี้
โอ้คุณพูดอย่างนี้แล้วคุณเรียนมหาลัยสี่ปีหมดเงินไปเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ไม่รู้กี่แสนแล้ว
อืมอ่ะ
<laughs> นะครับอาจจะเป็นล้านแล้ว
อ่ะแล้วตรงนี้
ทีนี้เอ่อตรงนี้ผมว่า สี่พันห้าร้อย เนี่ยของของอาจารย์โอ๊ตก็จะมีข้อดีนะคือตอนผมผมได้ติดต่ออาจารย์โอ๊ตผ่านไลน์
อืม
และผมบอกอาจารย์โอ๊ตตรงๆนะผม compare กับอีกที่หนึ่งแต่ขอไม่เอ่ยชื่อ
อ่า อ่าไม่ต้องพูด
นะทีนี้ผมก็เอ๊ะที่นั่นเขาก็มีหนังสือด้วย
อืม
นะเขาก็โหดู
เฮ้ยผมไม่มีหนังสือเลยเนี่ย
อ่าอาจารย์โอ๊ตไม่มีเฮ้ยแต่ที่นั่นเขาผมรู้สึกนะผมรู้สึกเท่าที่ผมศึกษาดูคลิปอาจารย์โอ๊ตแล้วก็คลิปลูกศิษย์เนี่ยผมมองว่าการเข้าถึงตัวอาจารย์ทำได้ง่ายกว่า
<laughs> อ๋อ
สามารถปรึกษาหารือได้ง่ายกว่าเพราะว่าวันแรกที่ผมไลน์มาหาอาจารย์โอ๊ตคือตีสอง
อ่าแล้วผมตอบกี่โมง
ก็ตีสองนั่นแหละ
<laughs> บางบางวันก็หลับนะ <laughs> บางวันก็ดูกีฬาอยู่
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งรู้สึกจะเป็นจำไม่ได้ช่วงไหนแล้วแต่แต่หายไปหายไปนั่นสรุปว่าป่วย
อ๋อใช่ใช่ผมไม่สบายวันพุธ
อ่าครับ ใช่นั่นแหละ
หายไปเลยอ่ะวันนั้นอ่ะแบบน็อกน็อกไปเลยพุธพฤหัสโทรมๆอยู่
แต่ตอนตีสองนั้นผมว่าเออผมรู้สึกเออเออเป็นจริงอย่างที่ที่ลูกศิษย์ที่เขามาโพสต์คลิปหลายๆคนเขาพูดไว้นะครับในเรื่องของการแบบติดต่อสื่อสารหรือว่าขอคำแนะนำช่วยเหลือได้ตลอดได้ง่ายอะไรเงี้ยตรงนี้ก็เลยทำให้ผมเออตัดสินใจเอ็นเอียงมาทางนี้ละ
อ่า อ๋อ อื
นะครับ
ม
แล้วก็ พอมาบวกกับอ่ะดูคลิปย้อนหลังได้แล้วทีนี้คลิปเนื่องจากว่า Amazon มันคือพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีพวกนี้ใช่ไหมครับบางทีมันมีการเปลี่ยนอัลกอริทึมมีการเปลี่ยนกฎเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เนี่ยแน่นอนว่าคลิปแบบเวอร์ชันใหม่ๆมันก็
ของเราเป็นคือมันจะต่างกับคำว่าออนไลน์ที่อื่นนะออนไลน์ที่อื่นคือเหมือนแบบคุณดูอย่างเงี้ยสองเดือนผ่านไปก็คลิปเดิม
อ่า ใช่
แต่ที่นี่ทุกอาทิตย์เป็นไง
ก็เปลี่ยนคลิปก็เป็นเวอร์ชัน
คือถ้าเป็นดูติดๆกันนะผมบอกเลยมันก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือนเพื่อนพูดอะแต่ถ้าเกิดผ่านไปสองเดือนคุณลองมาดูคลิปอะ
อัปเดต ใช่ใช่ อืม
เนื้อหามันน่าจะเปลี่ยนไหม
ใช่
ประเด็นถ้าจะให้เปลี่ยนอะต้องรอประมาณสองเดือน
นี่แหละฮะถ้าเกิดมีข่าวสารใหม่มีอะไรใหม่อาจารย์ก็จะอัปเดตในห้องเราก็
เออแล้วแล้วผมก็มีบ้าๆบอๆแจกคีย์แจกคำอะไรในกลุ่มไลน์ไหม
ออนไลน์เราก็รู้ด้วย เอามีมีมี
ใช่ไหมบางวันเจออะไรก็โยนโยนไปบ้างไอ้วันหายไข้อ่ะฮะโยนของลงไปอะไรเงี้ย
ล่าสุดเนี่ยมี อ่าครับใช่ ใช่ใช่
อ่านะครับ เอายังไม่สรุปราคาให้ผมเลย
นะก็เลย
<laughs> สี่พันห้าถือว่าโอเคไหมหรือว่า
ว่าถูกมากครับ
แพงกว่านี้ก็ยอมจ่าย
แพงกว่านี้ก็ก็จ่ายได้นะ
อ้าวแม็กซิมัมเท่าไหร่ที่ยอมรู้ว่าได้อย่างเงี้ย นะนี่คนให้แพงขึ้น
ผมว่าสัก เจ็ดแปดพันก็ได้นะ
ถือว่าคุ้มกับ
นะแต่อย่าไปขึ้นเลยนะ
<laughs> ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นถามดู
<laughs> เดี๋ยวคนอื่นก็จะด่าผมอ่ะ
จะจะได้ดูความคุ้มค่า
<laughs> นี่ก็คุ้มคุ้มมากคุ้มมาก
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นอีกนานอีกสักพักใหญ่เลย นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ